ผมว่า จะต้องให้ประชาชน ทุกคนเข้าใจ อย่างผมนี่เข้าใจชัดเจนนะ มาทันที แจ้งผมสิบโมงครึ่งผมแจ้งกลับสิบเอ็ดโมงแล้วทำไมก็กลับมาเพิ่มงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแทนที่เขาจะไปดูแลประชาชนก็กลับจะต้องมารับแจ้ง รายงานบันทึกรับแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน นายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์สถานที่เกิดเหตุหน้าห้างเมเจอร์มาสถานีตำรวจในวันที่สิบแปดมีนาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาผู้แจ้งนะที่ นางสุขสำรวยวันธนีอายุห้าสิบสี่บ้านเลขที่ สองสองเก้าทับสิบเจ็ด สิบแปด หมู่ที่แปดตำบลบุงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ได้แจ้งความไว้เป็นหลักฐานนั้นผู้แจ้งวิพากษ์วิจารณ์พรรคภูมิใจไทยในเรื่องนโยบายไม่ได้โจมตีเรื่องส่วนตัวไม่ได้เป็นการอาฆาตมาตร้ายพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองประชาชนย่อมมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้โดยสุจริต หากประชาชนที่ฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อพรรคภูมิใจไทยก็เป็นสิทธิ์ผู้แจ้งไม่ได้บีบบังคับผู้ใดการติดตั้งป้ายรณรงค์รูปผู้แจ้งที่จังหวัดอำนาจเจริญเกิดจากบุคคลที่ชื่นชอบในการรณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรีของผู้แจ้งซึ่งเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่พึงกระทำได้ดังนั้นการรณรงค์ไม่เลือกพรรคภูมิใจไทยเนื่องจากนโยบายกัญชาเสรีที่ทำร้ายสังคมเยาวชนโดยยึดประโยชน์ของส่วนรวมประเทศชาติเป็นหลักจึงเป็นเรื่องที่ชอบโดยกฎหมายเป็นสิทธิเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตยหากประชาชนทั่วไปสนับสนุนกัญชาเสรีก็สามารถเลือกพรรคภูมิใจไทยได้หากผู้ใดไม่สนับสนุนกัญชาเสรีก็สามารถไม่เลือกพรรคภูมิใจไทยเช่นกัน เพราะเป็นนโยบายที่พรรคภูมิใจไทยนำมาเสนอสู่สังคมเอง ผู้แจ้งวิพากษ์วิจารณ์นโยบายกัญชาด้วยสิทธิ ไม่ได้มีเจตนาอาฆาตมาตร้ายส่วนตัว แต่เนื่องจากนางสุขสำรวยเป็นผู้สมัครสสภูมิใจไทยจังหวัดอำนาจเจริญเกรงกลัวว่าตนเองจะคะแนนนิยมตกต่ำแทนที่จะนำเสนอนโยบายให้ประชาชนตัดสินเพื่อเรียกคะแนนและต่อสู้กันโดยหนทางประชาธิปไตยกลับใช้วิธีกลั่นแกล้งผู้แจ้งโดยการแจ้งความให้ได้รับโทษทางอาญาผู้แจ้งจึงได้เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานและร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
โชว์นะพี่ สูงนิดนะพี่สูงสูงนิดนึงครับสูงนิดนึง
ก็เท่านั้นเองอะ จะมีอะไรล่ะครับ มันน่ากลัวตรงไหนอะ อะ อยากจะแจ้งผมก็แจ้งกลับโอ้มีอะไรอะ แล้วก็ไปเพิ่มงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมจะเตือนนางสุขสำรวยนะอำนาจเจริญเนี่ยไม่ใช่ของคุณประชาชนอำนาจเจริญจะต้องลุกขึ้นต่อต้าน และพรรคภูมิใจไทยก็จะมีคะแนนตกต่ำ ลามไปถึงอุบลราชธานีอำนาจเจริญ และให้รู้ฤทธิ์ว่า นางสุขสำรวยกับชูวิทย์โอ้ยนางสุขสำรวยนี่ เด็กๆนะ คะแนนจะเท่าไหร่กันแต่โถ่เอ้ยชูวิทย์ไปทีเนี่ยอย่าสะดุ้งแล้วกัน นะครับไอ้นโยบายกัญชาเสรี ที่พรรคภูมิใจนำเสนอซึ่งได้ทำร้ายกับสังคมผมก็ขอยืนยัน ด้วยวิธีการประชาธิปไตยล้วนๆผมไม่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องส่วนตัวใคร
เห็นบอกว่า คุณชูวิทย์จะลงพื้นที่ในส่วนของจังหวัดอำนาจเจริญอุบลบุรีรัมย์ชาวบ้านเวลคัมแล้วก็กลัวกังวลไหมคะกลัวกลุ่มที่เขาชอบ
คืออย่าอย่ากังวล การต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยก็มีคนชอบและคนไม่ชอบ สิ่งที่ผมพูดล้วนแต่เป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยโดยทั้งสิ้น ประการสำคัญที่ผมย้ำก็คือกัญชาเสรี สิ่งนี้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เห็นกับตาแล้ว ว่ามันบ่อนทำลายแค่ไหน เพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นจะต้องไปเอ่ยเลยครับหลังจากมีการพรบเลือกตั้งแน่นอนครับผมก็ปฏิบัติตามกฎหมาย ผมแค่พูดบอกว่าอย่าไปเลือกพรรคกัญชาเอ้า คนก็รู้แล้วอ่ะผมไม่จำเป็นต้องไปเอ่ยชื่อผมไม่ได้ไปทำลายอะไรอะไรใครทั้งไหนอ่ะ และผมก็ไปคนเดียวผมไม่ได้มีคนไปทำลายไปจ่ายตังค์ให้มาไม่เลือกผมก็ไม่มีผมไปถึงตลาดผมก็ไปซื้อของที่ตลาดตามปกติ ดังนั้นการกระทำของผมนั้นถือว่ายึดถือระบอบประชาธิปไตยเป็นหลักการวิพากษ์วิจารณ์ผมเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยสุจริตใจการที่ผมบอกว่าผมรับงานการรับงานเนี่ยแสดงว่าต้องรับเงิน ถ้าผมไม่ได้รับเงินแต่ผมรับงานจากประชาชนเขาไม่ได้ให้เงินผม ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิด
อยากให้ข้อมูลกับคุณชูวิทย์มากๆอยากให้ไปเร็วๆ
ผมเรียน ผมเรียนตรงนี้ครับชาวอำนาจเจริญจะให้คนที่มีอำนาจมืด มาครองอำนาจเจริญไม่ได้ อำนาจเจริญเป็นประชาชนคนที่มีความคิดความรู้ความสามารถ ชาวอำนาจเจริญสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้ ดังนั้นการที่ผมพูดนอกจากอำนาจเจริญบุรีรัมย์หรือแม้กระทั่ง อุบล ผมยืนยันฮะผมไปแน่ แล้วผมก็มั่นใจว่าบุรีรัมย์อำนาจเจริญไม่ได้เลือกพรรคภูมิใจไทยหมด คุณหาเสียงคุณก็หาไปผมไปก็เรื่องของผม อำนาจเจริญไม่ใช่นายของสุขสำรวย บุรีรัมย์ไม่ใช่ของตระกูลชิดชอบ เป็นผืนแผ่นดินไทยซึ่งชูวิทย์สามารถไปได้ทุกๆจังหวัด ผมไปแม้กระทั่งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวคุณก็จะเห็นผมไปแม้กระทั่งพัทลุงผมไปแม้กระทั่งหาดใหญ่สงขลาระนองภูเก็ตผมไปหมดทุกจังหวัดคุณไปหาเสียงผมก็ไปทำไมอ่ะเมื่อกี้คุณไปทำอะไรคุณไปเดินเปิดขบวนผมก็ออกไปของผมคนเดียวแต่พวกคุณ มาตามผมผมไม่ได้ว่าจ้างผมไม่ได้ให้อะไรใครส่วนเสื้อผมแจกได้ผมก็ไม่ใช่ลงสมัครสสนี่ครับผมไม่ได้ลงสมัครสสนอกจากเสื้อแล้วผมยังมีเข็มกลัด no corruption น่ะผมรณรงค์เรื่องการทุจริต corruption ผิดอะไรแล้วผมพูดเรื่องเขากระโดงอ่ะผิดอะไรมันถึงพิพากษาฎีกาแล้วผมพูดเรื่องซุกหุ้นผมพูดเรื่องซุกป่าผมพูดเรื่องซุกที่ ผมพูดเรื่องกัญชาผมพูดรถไฟสีส้ม นี่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมทั้งนั้น ผมไม่ได้บอกเลยนายอนุทินเป็นยังไงเบื้องหลังเป็นยังไงมีเมียมีลูกอะไรยังไงผมไม่เคยพูดผมไม่เคยแตะรวมทั้งนายสุประชัยนายศักดิ์สยามนายเนวิน ดังนั้นต้องเข้าใจให้ดีว่าเกมนี้ ภูมิใจไทยเหมือนกับสาวเหมือนกับหญิงสองนาง หญิงสองใจนะครับใจหนึ่งก็ทำเป็น อยู่กับบิ๊กตู่อีกใจหนึ่งก็มาทางบิ๊กป้อมไอ้อย่างนี้นี่รู้เลยล่ะครับว่าอะไรครับในอดีตมีครับเขาเรียกนางวันทองไงล่ะครับ
คุณชูวิทย์มีชอบเป็นยังไงบ้างสรุปจะได้คืนจะอะไรยังไงไหมคะ
นี่คือสิ่งที่พิสูจน์แล้ว ว่าเขากระโดงนั้นน่ะ เอ่อเวลาที่ผมหา ทำลายเสียผมก็จะเอาป้ายไปแจกไอ้ไอ้โปสการ์ดผมไปแจกเวลาเขาแจกบัตรแนะนำตัวผมก็แจกบัตรนะครับ และบัตรเนี้ยก็จะแสดงให้เห็นหลักฐานต่างๆ คำพิพากษาศาลฎีกาบ้างละคดีที่สิ้นสุดแล้วล่ะและผู้ว่ารถไฟไม่ได้ดำเนินการบ้างละกับชาวบ้านใช้ศาลยุติธรรมกับนายศักดิ์สยามนายเนวินใช้ศาลปกครองวิธีการแบบนี้ต้องเลิก เขากระโดงนั้นเป็นพื้นที่ของรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่หกฮะล้นเกล้ารัชกาลที่หกในปีสองสี่หกสองได้มอบให้กับการรถไฟเพื่อสร้างเส้นทางรถไฟ เรื่องนี้เป็นเรื่องยาวแต่ ถ้าการกระทำของผู้ว่ารถไฟเจตนาไม่สุจริตก็ไป รายงานตัวกับปปชเอาเองแล้วกันเพราะเป็นอัยการเก่า อันนี้ผมขอให้ผู้สื่อข่าวคนไหนช่วยรับแล้วก็เออไม่ใช่รับช่วยถ่ายแล้วก็ส่งต่อกันทีนะครับ
เรียนถามอะค่ะกรณีเรื่องเขากระโดงเนี่ยค่ะถ้าศาลสั่งศาลฎีกาสั่งแล้วปกติเนี่ยตำรวจหรือหน่วยงาน
ต้องครับที่ที่ดินเขากระโดงนั่นนะเป็นเรื่องยาวเป็นมหากาพย์นะครับ ง่ายๆเลยคือนายวิรัตและพวกสี่คนพื้นที่อยู่ติดบ้านนายเนวินถูกการรถไฟฟ้องขับไล่และเพิกถอนโฉนดนะสู้กันถึงฎีกาฎีกาสรุปแล้วบอกว่าพื้นที่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่นี้เป็นพื้นที่ของรถไฟรถไฟได้ไล่นายวิรัตและพวกซึ่งเป็นชาวบ้านออกไปยึดโฉนดกลับมาแต่พอเจอนายเนวินนายศักดิ์สยามกลับไม่ดำเนินการทั้งทั้งทั้งนี้มีศาลดีคำพิพากษาฎีกาเป็นมาตรฐานแล้วแต่ผู้ว่ารถไฟกลับไปใช้ศาลปกครองและฟ้องกรมที่ดิน เพื่อให้เพิกถอนโฉนด คุณจะเห็นแล้วนะว่ามีสองมาตรฐานละ ดังนั้นถ้าฟ้องจริงๆแล้วทำไมถึงไม่ฟ้องและที่สำคัญก็คือว่ากลับเอาที่ดินที่เป็นสนามฟุตบอลสนามแข่งรถไปให้อีกบริษัทหนึ่งเช่าต่อ สามสิบปีเป็นการทำให้เรื่องยุ่งยากเข้าไปอีก เพื่ออะไรเพื่อให้จะมีคนบุคคลที่สามบุคคลที่สี่เป็นการเช่าช่วงต่อไปกันเรื่อยๆดังนั้นเรื่องนี้ถ้าจริงๆเนี่ยนะ ตรงไปตรงมาเลยคือนายเนวินนายศักดิ์สยามคุณมีเงินซะเยอะอย่างนี้แล้วเนี่ย คุณไปซื้อที่ที่ไหนก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเอาบริษัทเอาพรรคภูมิใจไทยเอาอะไรต่างๆไปตั้งอยู่บนที่รถไฟให้มันเป็นเรื่องเป็นราว สนามฟุตบอลสนามแข่งรถคุณตั้งแล้วคุณไปให้คนเช่าคุณก็เช่าจากรถไฟรถไฟก็มีหน้าที่ให้เช่าเก็บค่าเช่าไปนี่คือทางออกที่ดีที่สุด ดังนั้นถ้าคุณยังอยู่ตราบใดที่คุณยังอยู่คุณก็ไม่บริสุทธิ์นายบางซบต้องไปบอกนายเนวินนายศักดิ์สยามให้ล้างมือไม่ใช่บอกผมให้ล้างมือนะครับดังนั้นอ่ะ
มีชาวอำนาจเจริญบอกว่าเรื่องการให้เขาด้วย
โอ้ดีแล้วแล้วแล้วพูดแล้ว ทำแล้วกันบอกว่าไม่กลัวบอกว่านั่นบอกว่าอะไรไม่มีราคาดีครับนางสุขสำรวยแจ้งความมาผมก็แจ้งความกลับ คือ
จะได้กลับบ้านตัวเองด้วยแล้วก็ คงจะไปดูในส่วนของ รายละเอียดต่างๆเนาะเพราะว่าจังหวัดอุบล